โอ้โห MG นะฮะตัวนี้ปี 2022 ขาวมุก หลังคาสลูปตัวนี้นะครับ มาดูกันเลย รถไมล์ 10,000 โลเลขไมล์แท้ เช็คศูนย์ได้เลยคันนี้ เจ้าของคนเดียวประวัติดีมาก เดิมทั้งคัน สภาพป้ายแดงมาดูกันเลยครับ มา นี่เลยครับคือห้องเครื่องของเขาครับ รถไม่ต้องทำอะไรเดินทางเข้ามาสภาพนางฟ้าป้ายแดงเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยคันนี้นะครับนี่ฮะราคาสุดคุ้มแน่นอนวันนี้นะครับ มาดูด้านหน้ากันเลยโอ้โหดูฮะ นี่ครับ ด้านหน้ามีกล้อง 360 องศา คันนี้มีกล้องรอบทิศทางให้คุณลูกค้าหมดดูกันชนครับ สวยจัดมากคันนี้นะครับ ชุดแต่งเดิมๆนะครับ แท้ๆจากโรงงานไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ LED นี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนให้หมดเลยนะครับ ยางเดิมแม็กเดิมใหม่ๆเลยฮะทั้ง 4 เส้นเลยคันนี้นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้อง 360 องศารอบคันคันนี้นะครับ ออปชั่นเต็มมากด้านข้างครับ มีกันสาดให้นะครับ